สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube วันนี้ก็มาพบกับช่อง Airman ดัมซิ่งอีกเช่นเคยครับ วันนี้จะพามาดูเจ้าคุณปู่ครับ พอดีผ่านมาเจอทีมงานไร่มันธนา อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นครับ ใส่อ้อยรถตัดเสร็จพอดี กำลังจอดรอที่จะไปโรงงาน ก็เลยพาพี่น้องมาชมเจ้าเรียวคันนี้ก่อนนะครับ รายละเอียด เดี๋ยวเราชมรอบๆคันครับ โอ้ คันนี้สวยครับ เป็นรถโบราณครับ ใส่เรียบร้อย เสียดายครับเรามาไม่ทันขณะที่เรากำลังทำการตัดอ้อยอยู่ วันนี้มาพบกับตอนที่ใส่บรรทุกอ้อยเรียบร้อยแล้ว คลิปหน้าครับ เดี๋ยวเราจะติดตามภารกิจเจ้าเลียวคันนี้ ในการประกบคู่กับจอห์นเดียร์ ไอ้ยักษ์เขียว 3250 ของทีมงานไร่มันธนา โดยเสี่ยก๊อฟรูปหล่อ โอ้ ของแท้ตัวนี้ ดูช่วงล่างครับพี่น้อง ช่วงล่างของเดิมเลยครับพี่น้อง โบราณของจริง โอ้ บึกเลยเว้ย พาชมชุดเฟืองท้ายครับพี่น้อง โอ้ เฟืองท้ายไงตัวนี้ ของแท้พี่น้องของแท้ โอ้ มันแต่แห้งแท้ว่ะ เดี๋ยวพาชมเครื่องพี่น้อง ตัวแรง ห้องเก๋งครับ หัวเก๋ง เครื่องตัวนี้น่าจะเป็นของนิสสันครับ นิสสัน รหัสเครื่องอะไรล่ะนี่ เลขคัสซี 710103 โอ้สวยครับพี่น้องสวย เจ้าคุณปู โบราณครับ ทีมงานไร่มันธนา มาพาชมห้องเก๋งครับพี่น้อง ขออนุญาตเจ้าของโชเฟอร์นะครับ โอ้ของแท้เลย อีซูซุ หัวยาวของแท้ ยาวของแท้พี่น้องโอ้ แหงแท้เลยล่ะ ยางพัน ใส่ยางพันครับ ไปพี่น้องเราไปชม พาไปชมรถตัดกันก่อน